สี่สามสอง
คำถามแรกให้อวยพร Lazada เก้าปีเลยค่ะ
อ่ะ
อ่า
โอเคครับ
ครับผม
ก็ขอให้ Lazada นะครับอยู่คู่กับพวกเราประชาชนไทยอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอให้มีโปรโมชั่นโค้ดลดเยอะๆนะครับแบบนี้ตลอดไปครับ
ครับ อืม ครับ มาสนองนี้นักช็อปแบบพวกเรากันต่อไปนานๆเลยนะครับขอโปรดีโปรเด็ดแบบนี้ไปนานๆเลยครับ
ครับผม
อืม
อืม
เราอยากซื้ออะไรใน Lazada item ที่ต้องมี
item เออ item
อืม
item ที่ต้องมีใช่ไหมครับตอนนี้ผมจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน
อ๋อ
ใช่แบบอยากได้พวกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมครับตอนนี้
ครับของผมก็ตอนนี้เน้นไปทางพวกอุปกรณ์แมวครับแบบว่า
อืม
จะเป็นพวกเอ่อของเล่นแมวที่นอนหรือแบบน้ำพุอะไรเงี้ยเขามีหมดเลยครับเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงครับ
เรามีเคล็ดลงเคล็ดลับในการช็อปกับแบบทาง
ช้อปปิ้ง
Lazada อะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมของผมก็จะกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนครับแล้วก็รอแคมเปญตอนเที่ยงคืนปุ๊บแล้วก็กดซื้อตอนนั้นพอดีจะได้ส่วนลดเยอะครับ
อ่ะของพี่ไบค์ครับ
พี่ไบร์ทอะคะ
ครับของผมก็คล้ายๆครับแต่ของผมจะเป็นเน้นเก็บคูปองคือคูปอง Lazada เขามีเยอะมากมันลดหลายชั้นหลายต่อมากเงี้ยก็เก็บให้ครบทุกอันครับก็จะได้ราคาที่เป็นดีลที่เป็นคุ้มค่าที่สุดครับ
อืม ใช่ ครับ ครับ
อ่ะสุดท้ายฝากแบบเชิญชวนช็อปกับทาง Lazada หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับมาช็อป Lazada กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเขามีโปรดีโปรเด็ดจริงๆครับลดเยอะมากจริงๆครับ
อืม แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นี้นะครับก็จะเป็น
ครับผม
Lazada เอ่อ
Surprise Birthday Sale ครับผมที่จะมี
ใช่ครับก็จะลดเยอะมากๆและมีส่งฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมด้วย
ใช่ ใช่ครับพี่ครับแล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีส่วนลดเนี่ยมูลค่ามากกว่าร้อยล้านเลย
อ่ายังไงก็ อ่าใช่ใช่ใช่ครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
อ่าโอเคถามถึงโชว์พิเศษหน่อยค่ะสำหรับปาร์ตี้ในครั้งนี้เออเราเตรียมไปถึงไหนแล้ว
ครับ ครับจริงๆก็มีมีเพลงที่เหมือนเราน่าจะไม่เคยร้องที่ไหนเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่รอบนี้เราก็เตรียมเพลงที่แบบเป็นเพลงใหม่ที่เราไม่เคยร้องที่ไหนมาด้วยแล้วก็ทำเป็นโชว์ด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอยากให้ดูในไลฟ์แล้วกันครับ
อืม ครับ
อืม
เพถามถึงผลงานค่ะคู่กันเห็นว่าจะเปลี่ยนเป็นภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นภาพยนตร์เวอร์ชันภาพยนตร์ยังไงบ้างครับ
ครับ
ครับก็จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเป็น
อืม
หนังเรื่องแรกในชีวิตของพวกเราสองคนด้วยนะครับ
อืม
ใช่เปล่า
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ของผมคนเดียวของผมคนเดียว <laughs> ของวินคนเดียวหรือไง
อ่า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 ในฐานะที่แบบเป็นเรื่องแรกของเราก่อนนะโอเค
เออ
เออเรารู้สึกไงได้
เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็คือการที่เป็น
เข้าไปแบบในโรงฉาย
The Movie เนี่ยคือการที่เอาซีรีส์มายำรวมกับที่ถ่ายใหม่
อืม มาร้อยเรียงใหม่
ร้อยเรียงใหม่
อืม
อืม
ในอีกรูปแบบหนึ่งครับก็จะได้ไปเรียกว่าไปร่วมดูกับแฟนๆหลายๆคนแบบคนที่ชอบเรื่องนี้เหมือนกันก็จะได้ดูในโรงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็วินว่าน่าจะเป็นบรรยากาศใหม่อีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับชมครับ
อืม ใช่ครับ
พอรู้ว่ามีโปร
สารวัตรพายก็ตัวเบลเลอร์เลยครับวันนี้
ครับ
พอรู้ว่ามีโปรเจกต์นี้จริงๆตื่นเต้นไหม
มันก็ตอนตอนแรกก็ตื่นเต้นครับคือเราก็แบบเราก็เราก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วมันจะต้องยังไงกันต่อนะเพราะว่ายังคู่กันเราก็เราก็เติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่ง
อืม ครับ
อันนี้เราก็เหมือนตอนแรกเราก็แบบตื่นเต้นกับว่าเราจะไปทางไหนต่อแต่พอเราได้ฟังเนื้อเรื่องได้ฟังอะไรก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคมันน่าจะเป็นประสบการณ์ดีๆที่แฟนๆหรือว่าคนที่ยังแม้แต่ยังไม่เคยดูซีรีส์เนี่ยเข้ามาดูกันในโรงแล้วก็น่าจะได้รับความรู้สึกที่มันใหม่ๆแล้วก็เป็นความสุขแน่นอน
อ่ะอย่างฉากความฟินใน
ครับ
เออความฟินมันจะ
ภาพยนตร์มันจะมากกว่าในซีรีส์ไหม
มากกว่าซีรีส์ไหมครับ
ต้องไปดู
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ผิดหวัง
นิดนึงอ่ะ
อ่านิดนึง
ก็มีแน่นอนใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับคือเราเรียกว่าโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับผม
เรา เออเออ อ่าครับ
อืม คาดหวังอะไรไหมไบร์ทวินพอแบบว่าเออมันอยู่เข้าไปในโรง
อืม
อ๋อ
ฉายแล้วนะมันไม่ได้อยู่ในซีรีส์
จริงๆคาดหวังให้ แฟนๆมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนผมว่าให้หายคิดถึงแล้วก็ให้ให้เหมือนเป็นเป็นอีก
อืม
moment หนึ่งดีๆเหมือนได้ส่งสารวัตรไทยกลับเข้าสู่โลกของนิยายไปด้วยกันแล้วกันกับหนังเรื่องนี้ครับ
ครับ
เห็นจะมีฉายที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับจริงๆก็เหมือนจะมีเหมือนก็น่าจะมีหลายๆประเทศแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่พร้อมพร้อมกันเลยเนาะครับ
ใช่จะพร้อมกันทุกประเทศเลยครับก็เดี๋ยวลองติดตามดูว่ามีประเทศไหนบ้าง
ครับ อืม
อืม
อันนี้ต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นเป็นพิเศษไหมคะเผื่อมีโอกาสแบบ say hi กับแฟน
เออ こんにちは
อ่า
เออ
อาริกาโต
คือเราพอจะพูดได้
นิดหน่อย
อะไรหรือหรือต้องไปมีอ๋อ
ได้เท่านี้เลยครับ
<laughs>
คือจะมีไปเรียนเพิ่มหรืออะไรเพิ่มอย่างนี้ไหมอ่ะ
เออ
ก็ถ้ามีถ้ามีเวลาก็จะน่าสนใจครับเพราะว่าก็ชอบอะไรที่เป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วการ์ตูนการ์ตูนก็ดูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
อืม
แต่ก็คือรับรองความฟินจิกจิกหมอนยิ่งกว่าไหม
เป็นจำนวน
ก็ต้องไปดูกันเลยครับต้องไปดูในโรงครับ
confirm หน่อย
อืม
ไม่ spoil เลยครับ
เอาให้ฝากหน่อยนะว่าจะเข้าฉายวันไหน
ฝาก
อืม
อะไรยังไงครับ
ครับผม
ครับผม
วิน
ก็จะอ่า
ยี่มา ไปแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะ
ได้เลย
เอาดีกว่าเอาดีกว่า
ครับโอเคครับยี่สิบสองเมษายนนี้นะครับพร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลกพร้อมกันทั่วโลกสิ
อ่า
เออ
ทั่วโลกเลยใช่ครับ
ใช่พร้อมกันทั่วโลกเลยครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับพวกเราคู่กัน The Movie ครับผมยังไงก็สนุกมีความสุขแล้วก็ฟินไปพร้อมกันแน่นอนครับ
ครับ
เออ
โอเคคราวนี้พี่ขอถามนิดนึงค่ะย้อนไปตอนนั้นที่มีแบบข่าวขู่ฆ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเออ
ถูกค่าเออ มี
ถึงไหนแล้ว
ครับก็ตอนนี้ก็ให้ทางช่องเป็นคนจัดการครับก็ทางช่องก็มีประสานกับทางทนายดูกันว่าทำยังไงต่อไปครับผม
อืม ค่ะ
อืม
อย่างตัวเราเองต้องมีการระวังตัวมากขึ้นไหมคะ
เออ
อืม
อืมจริงๆก็ระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีข่าวมาเงี้ยเราก็เริ่มกังวลนิดหนึ่งแล้วว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็พยายามระวังตัวเองมากขึ้นครับ
อืม เออ
อย่าง
ๆครอบครัวว่าไงบ้างคะครอบครัวพี่
ครอบครัวก็ให้กำลังใจครับแล้วก็คอยระวังช่วยกันแหละช่วยกันและกันครับ
อืม
อ่ะแฟนคลับบ้างค่ะมีมาส่งกำลังใจตามคอมเมนต์หรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ก็มาแฟนๆก็ส่งกำลังใจกันมาเยอะครับก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับผมก็จะระวังตัวเองดีๆครับ
อืม อืมอันนี้ขั้นตอนมันเป็นในส่วนของถึงไหนไบร์ทวินพอจะทราบไหมว่าเออไปแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วหรืออะไรไงครับที่เท่าที่เราพอทราบ
ที่พอทราบเหมือนจะกำลัง
ในเรื่องนี้
<laughs> คุยกับทนายอยู่ครับ
กำลังรวบรวม
กำลังรวบรวมเนาะ
รวบรวมอยู่ครับ
อ๋อ อืม
อ่ะเห็นก่อนหน้านี้ก็มีขึ้นเทรนด์ทวิตขึ้นเทรนด์บ่อยมากเป็นยังไงบ้างชินหรือยังคะ
ขึ้นเทรนบ่อยมากคู่เราเออ
ชินหรือยังเอ่ยเทรนด์อันดับหนึ่ง
มันขึ้นเรื่องไหนนะครับ
มีเอ่อเรื่อง movie แล้วก็เรื่องที่เอ่อยอดตามใน
อ๋อ
ยอดตามในทวิต
ไอ ทวิตเตอร์
อืม
อ๋อ
ของทั้งสองคนเลย
เหรอครับ
ไม่ไม่แน่ใจจริงๆช่วงนี้แบบพวกเราทำงานกันค่อนข้างเยอะแล้วก็
อ่ะ
ครับ
จริงๆเล่นโซเชียลน้อยลง
อืม
เยอะเหมือนกันครับเพราะว่าก็ต้องเหมือนกับอยู่ในช่วงถ่าย เอฟ โฟร์ และถ่ายหนังด้วยอะไรเงี้ยก็พยายามจะ concentrate กับงานที่ทำตรงหน้าอยู่
อืม
อืม
ตรงนี้ก็จะอาจจะห่างๆจาก
โซเชียลไปบ้าง
จากโซเชียลมีเดียไปไปมากไปพอสมควรเหมือนกันครับ
ครับ
อืมพอได้ขึ้นตลอดรู้สึกไงแฟนคลับมันแบบเออ support คู่เราตลอดทำให้ขึ้นเทรนด์อยู่ตลอดนะอะไรเงี้ย
บางที บางทีก็แอบรู้สึกผิดนะรู้สึกว่าแบบเขาว่าแบบคิดถึงเขาแบบเรียกอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็ทำงานอยู่ตรงหน้าเรา
อืม
concentrate จริงๆจนบางทีจน tag ลงหายไปแล้วเพิ่งมาเห็นอะไรเงี้ยก็แบบจริงๆก็อยากเข้าไปเล่นกับเขาแต่ว่าจริงๆถ้ามีโอกาสวันไหนถ้าเห็นเดี๋ยว
อืมใช่ครับ
เออ
เข้าไปเล่นด้วยแน่นอนครับ
อืม
เพราะเห็นมีแฟนๆแบบตั้งแฮชแท็กแบบเรียกร้องเลยว่าเออให้ให้ส่งอ่าลงรูปหน่อยก็ได้เพราะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยอ
อัปเดตตัวเอง
อืม
อ่
ยากบอก
หน่อย
ก็มี
อะไรเขาหน่อยไหม
า
เออก็แบบ
เออ
คิดถึงนะน้องวิน
ไปเตรียม
<laughs>
ใช่ไหม
ที่ไบร์ทคิดอะไร
เอ
แฮชแท็กครับ
นี่บอกเขาหรืออะไรโอ
อ สอนอ้อะไรนะ
ยเออ
สอนอบอ
เออ
ส
เออ
เออ
โนบอลใช่ไหมครับใช่ก็จริงๆถ้าวินมีโอกาสได้เห็นจังหวะตอนที่เขาเล่นแท็กกันอยู่พอดีวินก็จะพยายามเข้าไปร่วมร่วมด้วยครับเพราะว่าก็คิดถึงแฟนๆเหมือนกันครับผม
อืม อ่ะพี่ไบร์ทอ้อนแฟนๆนิดนึงค่ะ
อืม
อ่าคิดถึงเหมือนกันครับช่วงนี้ถ้าหายหน้าหายตาไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับกำลังตั้งใจทำงานมาให้แฟนๆได้ชมแน่นอนครับ
เออ
เนาะอ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานเลยค่ะทั้งหมดที่มีอยู่
สุดท้ายฝาก
ครับก็
ครับ
ฝากด้วยครับเอ่อพวกเราคู่กัน The Movie ครับก็เดือนหน้าจะได้ดูพร้อมๆกันแล้วยี่สิบสองเมษายนนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ยังฝากซีรีส์ เอฟ โฟร์ ของพวกเราด้วยนะครับทุกคนตั้งใจกันมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
ครับ ครับผม
ขออินเสิร์ตก่อน
โอเค